สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซลไมเดียนแทรคเตอร์วันนี้เซลไมจะพามาพบกับเจ้าคูโบต้า MU4902 นะครับผม ใบมีดหน้านะครับผม ใช้งานนิดหน่อยนะครับยังเต็มอยู่ยางคู่หน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกค้า ใบมีดหน้าขนาดนะครับ190นะครับผม190เซนติเมตรนะครับผม ล้อหลังยังอยู่นะครับยังเต็มอยู่นะครับเซลไมจะพาดูภาพรวมนะครับผม ตัวนี้เป็นรถงานไร่รถขนาดหนักนะครับผมเทียบกับ L50 แล้วรถนี้นะครับผมเป็นรถงานไร่ลงนาไม่ได้นะครับผม เพศการใช้งานนะครับผมลากอ้อยลากเทรลเลอร์นะครับผมหยอดอ้อยได้ไถ เปิดหน้าได้นะครับผม ภาพรวมนะครับ ภาพรวมคันนี้นะครับเซลไม ถือว่าสวยนะครับถือว่าผ่าน คันนี้สำหรับลูกค้า งบไม่มากเท่าไหร่นะครับผมคันนี้เป็นรถราคาเงินสดนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่มีงบนะครับผมอยากได้ รถนะครับผมไว้ทุ่นแรง แต่ว่าปานกลางนะครับผมราคานี้เป็นราคาปานกลางนะครับ เข็มไมล์รถคันนี้นะครับผม อยู่ที่ 1,482 ชั่วโมงงานนะครับผม สภาพนะครับผมนี่คือสีเดิมนะครับสีเดิม ยางหลังยางเดิมนะครับผม คราบสนิมไม่มีรถถือว่าสะอาดนะครับผมสะอาดสะอ้านรถงานไร่นะครับรถสะอาด แต่ถ้ารถงานละนามันจะเป็นสนิมนะครับตามข้างล่างอันนี้คือรถงานไร่นะครับผม ภาพรวมก็ถือว่าผ่านนะครับ ที่ต่อไปนะครับผมเซลไมจะพาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม ว่าเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไง นิ่งไหมเงียบไหมนะครับผมหอนไหม นะครับเดี๋ยวเซลไมจะพาฟังเสียงนะครับเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเซลไมจะ เบิ้ลให้ฟังสักนิดนะครับ เครื่องเงียบเครื่องดีนะครับผม ชั่วโมงงานอยู่ที่ 1,482 ชั่วโมงงานนะครับผมเครื่องไม่มีไอนะครับผม น้ำมันเครื่อง ของเหลวนะครับผมเราเช็คให้นะครับผม น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้นะครับ น้ำมันไฮเราเช็คให้รับประกัน3ปีนะครับรับประกันคุณภาพ3ปีนะครับผมเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกนะครับผมดูบั้นท้ายนะครับ บั้นท้ายโอ้สวยมากเลยครับคันนี้ สวยแต่ก็ ร้อยก็ให้สัก 95% ครับ สวยอยู่ครับอยู่ในเกรด4อยู่นะครับผม ใบด้านหน้าก็190เซนติเมตรนะครับผม โอ้โห ใบด้านหน้าก็190เซนติเมตรนะครับผม รีวิวราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับผมส่งฟรีโอนฟรีนะครับ 550,000 บาทนะครับผมส่งฟรีโอนฟรี ถ้าบอกว่ามาจากเซลล์ไม้นะครับลดไปเลยนะครับ 535,000 บาทนะครับผม 535,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาดูรถได้นะครับผมใกล้เคียง ร้านเรานะครับ ร้านดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ติดต่อเซลล์ไม้นะครับ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ 096-859-8592 นะครับผมเราไม่ได้มีแค่รถคันเดียวนะครับ รถเรามีมากกว่า 100 คันนะครับผม รถเรามีมากกว่า 100 คัน อุปกรณ์เรามีทุกอย่างนะครับผม หรือไม่มีนะครับผมเราก็สามารถสั่งให้ลูกค้าได้ทุกท่านนะครับผม ผมอยากรีวิว ตัวอัดฟางมากเลยครับ ตัวอัดฟางนะครับ รถเรามีมากกว่า 100 คันฝั่งนี้คือรถจองนะครับ รถติดจองหมดแล้วนะครับผมรถคีบรถอะไรเรามีหมดนะครับ เดี๋ยวฝากลูกค้าไว้นะครับ วันที่วันจันทร์นะครับผมวันจันทร์วันอังคารนะครับรถเข้าใหม่ เยอะนะครับ มีรถเข้าใหม่อีกมากกว่า 20 คันนะครับผมมีเข้ามาให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชม เดี๋ยวผมจะ อัดคลิปนะครับผมลงให้ลูกค้าดูทุกท่านนะครับผมตั้งแต่ยังไม่แปลงสภาพจนแปลงสภาพแล้ว เป็นยังไงนะครับผมเราเก็บการรายละเอียดยังไงนะครับผม ต่อจากนี้ ทีมงานดีเอ็มแทรคเตอร์นะครับและเซลล์ไมล์นะครับขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม